ฟรีดาวน์รับรถ0บาทแถมเงินกลับบ้าน 30,000 บาทเลยนะครับ คันนี้รถมือเดียวป้ายแดงสีไม่เคยทำเลยนะครับ ปี 2009 หน้าธนูแท้นะครับ คันนี้ก็รับรถ0บาทนะครับ S Class คันนี้เป็นเรือธงของค่าย Mercedes-Benz เลยนะครับ สภาพ1ใน100นะครับ Series 7คันนี้ติดจองแล้วนะครับ CLS คันนี้ก็ติดจองเหมือนกันนะครับ รถสปอร์ตเปิดประทุนคันนี้ SLK 200 รับรถ 139,000 บาทนะครับ รถสวยจัดปี 2009 Edition 10 มี 350 คันในโลกนะครับ C230 รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ซื้อเงินสดมาเลยนะฮะ รับรถ0บาทนะครับคันนี้ เจ้าของรถไม่เคยทำสีเลยนะครับ B180 เครื่องดีเซล คันนี้ประหยัดมากถึง 20 กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะ รับรถฟรีดาวน์นะครับ ไม่ต้องจ่ายเงินแม้แต่บาทเดียว คันนี้ C200 ขายเงินสด 269,000 บาท สภาพ 1 ใน100นะครับ ห้ามพลาดเลยคันนี้ ภายในนี่ใหม่ยังกับป้ายแดงเลยนะครับ คันนี้ E240 นะครับ รับรถ0บาท มีเงินทอนกลับบ้านไปอีก 50,000 บาทเลยนะครับ เจ้าของรถเก็บงานมาให้หมดแล้วนะครับ ไฟหน้าผมเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับ คันนี้ S280 นะครับ ขายตามสภาพ 199,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้ 166,000 บาทนะครับ ภายในเจ้าของรถทำมาได้สวยมากเลยนะฮะ คันนี้ก็ S280 เช่นเดียวกันนะครับ เจ้าของรถเก็บงานมาหมดแล้วนะครับ รถค่อนข้างสวยเลย คันนี้น่าสะสมนะครับ 299,000 บาทนะครับ เดี๋ยวไปเดินชมอีกโซนหนึ่งนะฮะ เริ่มจากโซนแรกคันนี้ก่อนนะฮะ คันนี้ A200 นะครับ รับรถ0บาทไม่ต้องจ่ายเงินแม้แต่บาทเดียวเลยนะครับ เจ้าของรถดูแลรักษามาดีมากนะครับ ไม่ต้องเอาไปซ่อมอะไรเลยนะครับ ไปต่อด้วย BMW X1 นะครับ คันนี้สีดำเงามากนะฮะ สีเดิมจากโรงงานนะครับ รับรถ0บาทเช่นเดียวกันนะครับ ภายในเบาะสีส้มจากโรงงานนะฮะ MG คันนี้รถมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงปี 2020 นะครับ ไมล์ 20,000 รับรถ0บาทแถมเงินกลับบ้านอีก 100,000 บาทนะครับ สภาพ 1 ใน100เลยนะครับ ไปต่อด้วยกระบะแคปนะครับ คันนี้ติดแก๊ส LPG เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เพิ่งต่ออายุด้วยนะครับ รับรถ0บาทเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวไปเดินชมแถวสุดท้ายนะครับปาเจโร่คันนี้ก็ติดจองเรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้าของรถโอนจองมาซื้อทีเดียว 4 คันรวดเลยนะครับ มาเชฟโรเลตซาฟิร่านะครับ คันนี้ 129,000 บาทนะครับ เป็นตัวสปอร์ตนะครับ 7 ที่นั่งนะครับ รถค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ เบาะจะพับได้หมดเลยฮะ แถวหลังก็ตอนนี้ก็ยังพับอยู่นะครับ เป็นรถแฝดนะฮะ ขับมาจอดทีเดียว 2 คัน ทะเบียนก็เหมือนกันด้วยนะฮะ 1122 และ 2211 นะฮะ มาคันนี้ 99,000 นะครับ เป็นตัว เป็นโฉมเดียวกันนะฮะ แต่เป็นรุ่นรองนะครับ ราคา 99,000 นะฮะ ต่างกัน 29,000 นะครับ เดี๋ยวไปชม E 2 3 0นะครับ คันนี้ขายเงินสด 199,000 บาทนะครับ อย่าลืมกดติดตามผมไว้นะครับ ที่นี่เป็นรถบ้านฝากขายรายงานตรงทุกคันนะครับ ไม่มีหมกเม็ดแน่นอนนะฮะ มาคันสุดท้ายนะครับ ML 280นะครับ คันนี้เครื่องดีเซลรับรถ0บาท ไม่ต้องจ่ายเงินแม้แต่บาทเดียว แถมเงินไปเลย 50,000 บาทกลับบ้านนะครับ อยากดูคันไหนเป็นพิเศษคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมจะรีวิวเป็นคันๆให้นะครับผม สวัสดีครับ